ดีทุกคนด้วยนะ ผมมีพลัง วันนี้ผมจะรีวิวผลแสง ผลที่หนึ่ง ผมเรียกว่า เดี๋ยว ผิดสกิล นี่เป็นผลเหมือนผลระเบิดอะ ผมไม่รู้มันคือสกิลอะไร แต่มันคล้ายๆกับผลระเบิดมาก แต่เปลี่ยนจากระเบิดกลายเป็นแสง ผมเรียกว่าปืนใหญ่แพ็ค พัก เดี๋ยวผมจะดูนี่ จะสกิลแบบค้างแล้วก็แบบยิงเลยอะ สกิลแบบค้างของอันนี้เป็นแบบมือของเราที่เหมือนจะยิงอะไรบางอย่างที่เป็นแสงอะ ปิ้ว จริงๆ อีกสองพลัง อย่างเช่นพลังน้ำแข็งกับพลังไฟ ผมเล่นซะเต็มแม็กซ์เลย ผมเล่นซะเลเวลมันสกิลครบทุกท่าเลย รวมผลแสงด้วยอะ ผลที่พลังสอง มันจะยิง มันจะคล้ายๆกับสกิลแรกอะ แต่มันจะเปลี่ยนจากนัดเดียวกลายเป็นหลายนัด สกิลที่สี่ เอ้ย สกิลที่สาม สกิลที่สามเป็น มันก็เหมือนคลื่นดาบคาตานะอะ มันเป็นท่าเตะ แล้วก็มีคลื่นดาบแสงออกมา ท่าที่สี่ ฝนแสง ท่าที่ห้าฮะ ผลบินนั่นแหละ เอ้ย สกิลบินนั่นแหละ แค่นี้นะ การรีวิวผล